สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องจะมารีวิวนักเก็ตนะครับ
น้อง แล้วอยู่ที่ร้านอะไรครับ
ร้านคาเค
เอ้ย <laughs> อยู่ร้านไหน
ร้านคาเค
เออจริงอร่อยไหมครับไหนลองกินดิ
อันนั้นประเทศอะไร
เยอะ
เยอะตุเหรอ
<laughs>
แบบปฏิปไตย
เอาเร็วๆตา เอากินได้แล้วจะบอกว่าอร่อยอร่อยไหมครับ
เอ้ยร้อน
เอาร้อนเหรอ
ต้องเป่าข้าวต้องอาหารร้อนก่อนแล้วจะกินได้นะ
เอาสิ
แล้วก็ มันจะเจียบแล้วก็จะกินแล้วก็เจียบไป เนะ ขึ้นมาไป
เมื่อไหร่จะได้กินอ่ะ
เจียบ
โอ้ยอร่อยไหมเอออร่อยเออเอ้าหล่นเลย
ต้องเอาใหม่ก่อน
โอ้